คืออันนี้เป็น tutorial นะครับผมก่อนอื่น เราต้องเอามืออย่างนี้อ่ะทำมืออย่างนี้
อย่างนี้
คอต้องหักหัก ขาต้องยกขึ้นอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้นะขอเพลงเอ่อ
ร็อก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 แบบอนิเมะ
แนว แอนิเมะ อะไรก็ได้แนวแอนิเมะหน่อยๆแบบ
อะไรก็ได้ที่เราไม่โดนลิขสิทธิ์
อ่ะไหนขอลองเซตหน่อยครับ
ได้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  One two three Yes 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 มีความสุขมาก หลังจากที่ผมเห็นซาสึเกะมานานขึมเหลือเกินวันนี้แหละทุกคนหนึ่งหมื่นคนได้เห็นแล้ว
ใครก็ได้ช่วยหาที่มุดหัวให้ผมหน่อยครับ ไม่รู้จะ ความอับอายนี้มัน
ไม่ต้องอายมันน่ารักมากไม่เชื่อถามแฟนน่ารักไหม
ฮะอะไรนะครับเมื่อกี้คุณบอกว่า โทษนะ
ผมมาทำบ่อยแล้ว
โทษโทษโทษอันนี้เรียกว่าน่ารักเหรอครับ เอ่อทุกคนนะที่นี้อาจจะมีปัญหาเรื่องเทสนะครับผม ลองจินตนาการนะครับผม เอ่ออยากมีแฟนน่ารัก <laughs> ที่รัก โอ้ตะคริวกิน
จริงว่า
ตะคริวกินหัวเราะจนตะคริวกินเดี๋ยวนะ
เนี่ยไวไวเนาะไวเนาะ อ่ะ โอเคเอ้ยเดี๋ยว